สวัสดีครับนานาสายตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เอา shock lead จากทาง Ryoko มานำเสนอนะครับ เป็น shock lead เบอร์ที่เข้าใหม่นะครับ มี 10 ปอนด์ 15 ปอนด์ 20 ปอนด์ 25 ปอนด์นะครับ มาดูเรื่องหน้าตัดสายกันสำหรับตัว 10 ปอนด์นะครับ จะอยู่ที่ 0.28 มิลลิเมตรนะครับ โหลดจะอยู่ที่ 6.1 กิโล 15 8 จะอยู่ที่หน้าตัดสายนะครับ 0.33 มิลลิเมตรนะครับ โหลดอยู่ที่ 8.4 กิโล 20 ปอนด์นะครับ จะอยู่ที่หน้าตัดสาย 0.38 มิลลิเมตรนะครับ โหลดอยู่ที่ 10.7 กิโลนะ ส่วน 25 นะครับ 25 ปอนด์จะอยู่ที่หน้าตัดสายนะครับ 0.45 มิลลิเมตรนะครับ โหลดอยู่ที่ 14.1 กิโลนะครับ สายช็อคตัวนี้นะครับ ความยาว 50 เมตรนะ สีสาย พวกนี้ใช้งานดีครับ